ตั้งแต่คุณพ่อเลี้ยงงัวเลี้ยงควายมานี่ คุณพ่อได้หยังนำมันแหน่
โอ้ อันนี้นี่คือหนึ่งล่ะ ก็ได้อยู่ได้กินน้ำของแก
อืม
ปีแรกๆปียังแกคันคนใหม่นี่เลี้ยงปีนี่คันใจบ่นี่
อืม
ในสามปีมันสิเลี้ยงเจ้าของ
ครับ
ตั้งแต่พ่อเลี้ยงมาเด้
ครับ
นี่เราก็พ่อเลยไม่ซื้อดินแปลงนั่นเด่น
อา
นั่นเด่นแปลงฟ้าเม็ดใหม่
ครับผม
นั่น
ฟาร์มข้างในพู้นเนาะ
เออนั่นนั่นฟ้า
อา
ที่แล้วพ่อขอแบ่งให้เพิ่นเพิ่นให้พ่อไรหนึ่งมันก็แถวนี้ก็ที่ก็บ่แพงเท่าไหร่เนาะ
ครับผม
ที่แถวนี้ก็ได้พ่อก็ซื้อบ่หลายดอกพ่อก็ซื้อ อ่าสามแสน
ครับ ได้ญ้อนควาย
ไรหนึ่ง เออนี่แหละพ่อก็ได้ย้ายออกมา
อา ครับผม
นั่นตอนนี้มันก็มีพี่ของพี่ของน้องแล้วว่าคันอยากเลี้ยงอย่างอย่างก็เออเจ้าเอาไปล่ามนั่นล่ามนี้
ครับ อืม
ก็พอดีก็แบบว่า
อันนี้คือในมิติแรกในการได้อยู่ได้กินนำมัน
แม่นล่ะ
และอีกมิติเด้ครับในการเลี้ยงควายนี่ได้หยังแหน่
แม่น คือหนึ่งเขาก็แบบว่าญาติพี่น้องเขามาขอฝุ่นบ่เอาไปใส่ให้ใส่นางจ้ะเดี๋ยวคือเฮ็ดอ้อยกับมองนี่บ่งามเอาไปเลยไปกองไว้
อา อา ครับ
อ่าก็คันแม่นสะสมดีก็แม่นดอกก็คือเขาสะขี้มันไว้เก็บขี้มันออกจากหน้าคอกมาก็มาตากหอกตากแดดไปก็
ครับ
ขาย
เพิ่มรายได้ขึ้นไปอีก
เออสามถุงร้อยก็อยู่นี่ก็ได้
ครับผม
ขายถุงปุ๋ยเขาเนี่ย
อา นี่คืออีกมิติหนึ่งในการเพิ่มรายได้ให้เรา
เออ เออนี่ล่ะ
ครับ อีกมิติหนึ่งในเรื่องของเวลาเด้
มัน อ่า
ตอบโจทย์บ่
บัดนี้ แบบอีกวิธีหนึ่งยามเฮายากจังซี้
ครับ
เฮาเฮามีฟางมีหยังไว้ให้มันกินแล้วก็แล้วไป
มันสะดวกในเรื่องของระยะเวลาในการไปหั้นมานี่
เออนั่นล่ะคือ
บ่คือไปเฮ็ดงาน อั่น คือเพิ่นไปลางานก็ลายาก
บ่ ฝนตกฟ้าฮ้องฮึมมั่มฮึมมั่มติโอ้ย บ่ได้ไปดอกมื้อน่ะเฮาอะ
ครับผม
มีฟางไว้มันกินให้มันกินไปแต่บ่หยอกก็กินมาม่า
อืม
ให้มันกินไป
ครับผม
อ่ามีหำมีหยังก็สืบมันไปเนี่ยนิดน้อยจังซี้มันก็อยู่ได้ของมัน
อืม แสดงว่าในเรื่องของเวลาก็ตอบโจทย์คือกัน
แล้ว เออ
ในเรื่องของรายได้เราก็ตอบโจทย์คือกัน
เออ แม่น
ก็คือรวมรวมแล้วมิติรอบด้านทุกอย่างในการเลี้ยงควายเราก็สะดวกสบายขึ้น
อ่า เออ เออมันขึ้นอยู่กับที่ใจคนรักเว้าซื่อซะ
เออ
คันเฮาเว้าไปแบบนั้นคนก็ว่ามึงเว้ามันไปอีกแบบนึง
ต้องมาสัมผัสเบิ่งเนาะ
แม่นต้องให้มา มาเบิ่งกันเขาเลี้ยงเบิ่งผู้เพิ่นสำเร็จก็หลาย
ผมไป หาถ่ายคลิปมาเว้าก็เว้า
อ่า นี่ล่ะ
ไปหลายจังหวัดเหลือเกิน โดยเฉพาะจังหวัดเลย
อืม
อ้อมไปเพชรบูรณ์ลงมา
อ่า
ชัยภูมิลงมา อั่น หนองบัว อุดร ขอนแก่น บ้านเราแถวนี้
อ่า
ผมไปทั่วเบิดเดะ
อืม
ตั้งแต่ที่ผมไปสัมภาษณ์หรือว่าไปเว้านำเพิ่นมานี่ คนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายที่เพิ่นนับว่าประสบความสำเร็จแบบพ่อเนาะ
อ่า อ่า
มันสิมีความสุขในการเว้าเดะ
โอ้แม่นแม่นแม่น
มันสิบ่
แม่น
อมทุกข์ มันสีหน้าสิต่างกันกับคนที่
บ่ ถึงว่า
ทุกข์ยากเลย ถึงว่าเราสิทุกข์ยาก บ่ได้ชีวิตหรูหราก็ช่าง
มัน
เรามีความสุขในใจ ผมสัมผัสได้อะนะ
รอดสี่โมงแลงแดดร้อนๆจังซี้คือจำใจพ่อนะ
ครับ ครับ
ว้าเอาควายออกไปหาควายเล่นอยู่เดินนา มองหญ้ามองนั้นมองนี่ก่อนเอาออกมามันก็มีความสุขในของเขา
แม่นครับ
จากเครียดมันก็บ่เครียด
อืม
บัดนี้ก็มานั่งเบิ่งเอาปล่อยกินหญ้าเซกันห่วย
ก็นั่งยิ้ม
โฮมนี่เย็นเซอก็แขนเปียเล่นเซอไปพวกเจ้าก็ว่ากันไปอ่าพวกเจ้ามักนั่นใดก็ไปแนวนั้นแหละข่อยมักนั่นนี่ข่อยก็อยู่ของข่อยอ่า
เนาะ คือว่าคัน
บัดนี
คัน้เฮ็ดแนวใดที่เรามัก เราก็สิ
เออ นั่นแหละบัด
พอใจ ภูมิใจคือว่า
บัดนี้การเฮามาเลี้ยงควายจังซี่ยามเฮามีใกล้ห้วยใกล้หนองแต่เฮาก็เอาแหเอาหยังไปว่านอยู่ว่านกินปิ้งปูปิ้งปลาแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเลี้ยงควายสายสายบ่คือตั้งแต่ก่อนบ่ได้ห่อข้าวห่อน้ำบ่เลี้ยงสามโมงปั๊บนี่คือเอาเข้าไว้ในคอกแล้วอัดคอกไว้แล้วหาหญ้ามาไว้มีหญ้าปลูกหญ้าหยังก็ไปซะบัดเจ้าเฮ็ดหยังก็เฮ็ดอยากเฮ็ดหยังก็ไปมีเวียกคือพ่อเดี๋ยวนี้พ่อก็สิไปวางนั่นเด้เนี่ยพ่อก็สิไปใส่อ่าปุ๋ยอ้อย
อา เอางัวเข้าคอก เอาควายเข้าคอก แล้วก็สิไปเฮ็ดเวียกตามปกติคือเก่า
เออ เออจบแล้วเนี่ยภาระตรงนี้จบแล้วบัดนี้ก็ไปเฮ็ดเวียกตรงนี้
อืม อา ครับ
มันบ่ได้เสียหายหยังขึ้นอยู่กับที่
ใช้เวลาบ่โดนต่อมื้อเนาะ ยามมื้อเช้าเราไป
แม่น
เราก็ไปตอกหลักโต๊ะ ๆ ๆ ไว้ เอากินอยู่นี้
เออเอาออกมาเออเอาออกมาให้เครียดของแกนละของเพิ่นนั่นละจังซี่ล่ะ
เออ ครับ ฮอดเวลาเราก็มาเอาเพิ่นกินน้ำ นอนน้ำไปเฮ็ดเวียกอื่นอีก
เออน้ำก็อยู่ในอ่างของมันอยู่ในล็อกของมันอยู่ในห้องของมัน
เออ ครับ
อ่าน้ำอ่ะ
อืม
เขาก็เฮ็ดเป็นห้องเป็นห้องเป็นห้องไว้
อืม
ระบบเอาเขาเข้าไปปั๊บเวลาเขาให้เรียกยากตั้งแต่จ้างลูกน้องไปใส่แต่บ่ได้มีเวลามาเบิ่งแกนบ่
ครับ
เอาฟางทิ้งไว้มีห้องน้ำแกก็กินน้ำแกก็นอนอยู่ในนั้น
ครับ
บ่ได้ห้องคือหมูคือหยังได้ล่ะ
อืม
บ่ได้เอิ้นกินเด้
อืม
มันก็สบายในใจของเขาเองนะเพราะเพราะว่า
สะดวกสบายเนาะ